สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Lady Society สัปดาห์นี้นะคะเกมพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่กันที่นี่เลยนะคะ กับภาพบรรยากาศนะคะ การรายงานตัวนะคะของสาวๆทั้ง 77 จังหวัด บนเวทีการประกวด Miss Grand Thailand นั่นเองค่ะ ส่วนภาพบรรยากาศเนี่ยจะเป็นไงนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมนะคะ ก็ไปรับชมกันละกันเพราะว่าต้องบอกเลยว่าปีนี้ Miss Grand Thailand เขาจัดเต็มจริงๆ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ เพราะว่าในสัปดาห์นี้นะคะเกมจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปร่วมสัมภาษณ์พูดคุยนะคะ กับน้องเกมค่ะมิสแกรนด์สุรินทร์นะคะ ถึงปัญหาอุปสรรคเรื่องราวที่ผ่านมาของเธอนะคะ ว่าจะน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวตามเกมไปร่วมพูดคุยกับเธอกันค่ะ
จมูกเกมเนี่ยติดเชื้อ และกำลังจะทะลุออกมา จุดเริ่มต้นเนี่ยคือเกมชอบประกวดนางงามค่ะ เลยได้ไปศึกษาหาข้อมูลเพื่อที่จะศัลยกรรมจมูก แล้วเกมก็ได้ตัดสินใจทำจมูกค่ะ แต่มาเมื่อปลายปีที่แล้ว เกมอยากสวยขึ้นก็เลยไปแก้จมูก พอเราแก้มาแล้วเนี่ย ความรู้สึกคือจมูกอะค่ะ มันเริ่มมีความบาง ความใสและเริ่มแดงขึ้นแดงขึ้นเรื่อยๆ เกมก็ได้กินยาแก้อักเสบ ซึ่งมันก็ไม่หาย ทีนี้เกมเลยได้เข้าไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอก็เลยบอกว่าจมูกต้องแก้อีกรอบนึงเราก็กลับไปแก้อีกรอบนึง ซึ่งพอแก้มาแล้วเนี่ย มันก็เริ่มแย่กว่าเก่า มันเริ่มมีความแบบปูดๆเหมือนสิวหัวช้างอะค่ะ เริ่มจับไปแล้วเนี่ย มันมีซิลิโคนต้องมีปัญหาอีกแล้วแน่ๆเลยอะซึ่งเกมก็ได้ลองไปปรึกษาหลายๆที่ดูอะค่ะว่ามันเกิดจากอะไร ซึ่งคุณหมอเนี่ยได้พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยค่ะว่าจมูกเกมเนี่ยติดเชื้อข้างในตรงปลายจมูกและกำลังจะทะลุออกมา คุณหมอเนี่ยได้ให้เกมถอดพักจมูกถึง3 เดือนค่ะ เพื่อที่จะให้ฟื้นฟูเนื้อเยื่อและกลับมาทำได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเกมถอดจมูกออกแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ามันมีหนองอะค่ะ ตรงปลายจมูกจริงๆด้วย เราก็รู้สึกแบบโหทำไมจมูกเราถึงมาเป็นถึงขั้นนี้อะค่ะ แต่พอเราถอดออกแล้วเนี่ย เกมก็รู้สึกโล่งใจแล้วว่ามันจะไม่ไปทะลุ แล้วมันก็จะไม่เกิดปัญหาขึ้นที่กองประกวด ซึ่งจะไม่ไปเป็นภาระของพี่สตาฟในกองอะค่ะ ความรู้สึกเกมเนี่ยมันโล่งใจมากๆเลยอะค่ะ พอถอดจมูกออกมาแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยโชคชะตามันได้ลิขิตให้มันเกิดขึ้น ซึ่งเราต้องแก้ไขและพร้อมสู้ไปกับมันค่ะ ถึงแม้ว่าเกมจะไม่มีแกนจมูกนี้ แต่สิ่งที่มันไม่หายไปจากตัวผู้หญิงคนนี้คือความสู้ และก็ความมุ่งมั่นตั้งใจมาตลอดที่จะไปเอามงทองอะค่ะ สิ่งนี้มันจะไม่หายไปจากตัวเกมแน่นอน เกมก็อยากจะบอกแม่แม่แฟนนางงามทุกๆท่านที่รักแล้วก็เชียร์เกมมิสแกรนด์สุรินทร์ว่าอยากให้เชียร์แล้วก็รักที่เกมเป็นเกม ไม่ใช่แกรนด์ที่เกมมี เพราะแกรนด์นี่แหละค่ะ ไม่สำคัญเลยค่ะ เพราะแกรนด์ที่สำคัญคือ Miss Grand Thailand 2022 แล้วพบกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะเกมก็มานั่งอยู่กับนางงามเขาเรียกว่าเป็นนางงามนักสู้แล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องเกมสุรีนั่นเองค่ะน้องเกมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะพี่เกมค่ะ
ก่อนอื่นนี่เราเกมเหมือนกันเลยนะจริงๆเกมเหมือนกันนะเกมอ่ะแต่ทีนี้ก่อนที่เราจะไปถามในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เกมเหมือนกันเลย ค่ะ
ถามความรู้สึกตอนนี้ก่อน
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างทั้งในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพร่างกายเป็นไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึก happy ค่ะไม่รู้สึกเครียดหรือกังวลอะไรเลย
อืม อืม
ตั้งแต่ที่แบบพอเราได้มีการแบบพูดตรงๆเลยว่าถอดจมูกออก
อ่ะ
ความเครียดมันหายไปทุกอย่าง
อืม
ใช่หนูปล่อยทิ้งเรื่องที่แบบ เรื่องเครียดต่างๆเอาไว้ข้างหลังแล้วเพื่อที่จะวันนี้ก้าวเข้ามาในกองแกนเนี่ยก็ทิ้งไว้หมดเลยค่ะ
อืมแล้วตอนนี้แผลเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็อย่างที่แม่ๆเห็นเลยค่ะอย่างที่พี่เกมเห็นเลยว่า
อืม อ่า
มันใช้เมคอัพรองพื้นปิดได้เพราะว่ามันเป็นร่องๆบุ๋มๆหน่อยๆค่ะเพราะว่าเกิดจากการที่แบบข้างในอ่ะมันทะลุแล้วแล้วทีนี้มันแบบ
อืม อืม
มันยื่นออกมาแล้วพอเราเอาแกนซิลิโคนออกเนี่ยมันก็จะหลุบเข้าไปแต่ถ้าเกมไม่เอาออกเลยเนี่ยโอกาสที่จะทะลุเข้าในตอนที่อยู่ในกองเนี่ย100%
อา 100%
100%ค่ะเพราะคุณหมอบอกว่ายังไงก็100%
ซึ่งถ้าณตอนนั้นถ้าเราปล่อยไว้อันนั้นคือเรามีสิทธิ์ไม่ได้ประกวดเลยถูกไหม
มีสิทธิ์ไม่ได้ประกวดเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้เนี่ยหมอเขาบอกว่าเข้ากองได้นะลูกแบบว่าเราสามารถกินยาแก้อักเสบแต่หนูมองว่าถ้ามันมาเกิดในกองอ่ะแล้วมันมาเป็นปัญหากับคนอื่นหนูมองว่ามันไม่โอเคค่ะหนูเลยจบทุกอย่างเลยคือการถอดจมูกเพื่อที่จะจบปัญหานี้ค่ะ
อืม อืม อา แวบแรกที่เราเริ่มรู้แล้ว
ค่ะ
ว่าฉันจมูกจะทะลุแล้วและจะต้องตัดสินใจเอาออก
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกแบบ มันเครียดมันแบบ โอ๊ยเอาออกไปแล้วแม่แฟนนางงามที่เห็นหนูที่แบบตอนที่ไม่มีจมูกอะจะรู้สึกยังไงหนูจะสวยเหมือนเดิมไหม
อืม อา อืม
มันคิดหลายเรื่องเลยค่ะว่าทุกคนเนี่ยจะยอมรับได้ไหมที่แบบหนูไม่ได้แบบอาจจะไม่สวยจึ้งเหมือนแต่ก่อนหนูกังวลตรงนี้มากเลยค่ะว่ากลัวทุกคนจะไม่เชียร์หนูต่อแล้วแบบหนูมันจะรู้สึกแบบนอยเล็กๆค่ะตอนแรก
อา อืม อืม อืมแล้วในช่วงแรกเนี่ยเราให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้าง
ใช่ ให้กำลังใจตัวเองโดยที่บอก ตัวเองหน้ากระจกทุกวันว่า
อืม
เฮ้ยปัญหาทุกอย่างอะเกมเรามันเกิดขึ้นแล้ว
อืม
มันกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วจริงๆสิ่งที่เกมเนี่ยต้องทำต่อคือ
อืม
เป็น Miss Grand Thailand เพราะจุดมุ่งหมายปลายทางที่สำคัญไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรแบบ
อา
อย่างที่บอกว่าเขามีคนเคยบอกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดเกมก็เลยเชื่อคำนี้มาตลอด
อา อืม
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมขาที่แบบว่าได้ใจแฟนนางงามเลยตอนที่ทุกคนรู้ว่าน้องเกมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีการเอาซิลิโคนออกจากจมูก
ค่ะ
น้องเกมได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวว่า
ค่ะ
ครั้งเนี้ยมันเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย น้องจะขอสู้แบบหมาจนตอก
ใช่ค่ะ
สู้ให้ถึงที่สุด
สู้แบบไม่มีอะไรจะเสียแล้วเหมือนกับ
เออ
เรามาเราหนูอะอยู่กับแกนมา5 ปีแล้วแบบ
อืม
หนูไม่ได้แบบไม่ได้ไปไหนเลยไม่เทใจไปไหนเลยคือเลือกมาที่แกนแล้วก็ขอแบบขอจบที่แกนแล้วกันเพราะว่า
อืม อืม
เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะค่ะพี่เพราะว่า
อืม
อย่างที่หนูบอกทุกๆอย่างถ้าเราทำเต็มที่แล้วแล้วเราใส่สนุกไปกับมันทำทุกวันให้ดีที่สุดหนูเชื่อว่าผลต่างๆที่ออกมาเนี่ยดีเกินคาดแน่นอนค่ะ
อืม ขอถามได้ไหมพี่สงสัยมากเลยว่าทำไมถึงใจรักแกนขนาดนี้
ค่ะได้ค่ะ เป็นเพราะว่าจุดเริ่มต้นหนูตั้งแต่แรกเลยเนี่ยหนูลงมิสแกรนด์มาก็เพราะแกนเพราะว่าหนูชอบในบริบทต่างๆของเวทีมิสแกรนด์เขาชัดเจนทุกอย่างค่ะบอสเป็นคนชัดเจนมากอย่างปีนี้10
อืม อืม อืม
ปีแล้วบอสแบบ
อืม
จัดทุ่มมีรางวัลพิเศษเพิ่มอีก10 คนหนูรู้สึกว่ามิสแกรนด์เนี่ย มันควรที่จะได้เป็นเวทีแบบ อันดับหนึ่งจริงๆค่ะสมแล้วที่เป็นเวทีอันดับหนึ่งใช่ค่ะ
อืม ค่ะ และอย่างที่น้องเกมบอกไปนะคะคุณผู้ชมค่ะที่บอกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดแต่รู้สึกว่ามารเนี่ยมันจะเกิดกับน้องเกมเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเดียว
ค่ะ จริงค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีอีกหนึ่งเรื่องที่ก็เป็นประเด็นเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
คือการปลดพีดี
ใช่ค่ะ
อันนี้พอจะเล่าได้ไหมเราทราบรายละเอียดไหมคะ
อันนี้เกมก็ทราบรายละเอียดคร่าวๆแล้วค่ะตั้งแต่ที่เกมประกวดแรกๆก็เลยแบบพอทางกองสั่งกดมาอย่างเงี้ยเกมก็อ๋อเข้าใจแล้วมันเป็นอย่างนี้
อืม อ่า อืม
แต่เกมเนี่ยยังมีทีมที่คอย support ที่อยู่สุรินทร์นะคะเป็นทีมชื่อว่าทีมบ้านไก่เจี๊ยบซึ่งเขาจะคอยแบบสนับสนุนต่างๆแล้วก็มีทีมพี่เลี้ยงของเกมค่ะแล้วก็ยังมีผู้สนับสนุนต่างๆในจังหวัดสุรินทร์น่ารักมากๆค่ะ
อืม อ่า อืม อ่า
แบบเกมก็เลยว่า ในเมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้ว
อืม
เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงสิ่งที่หนูต้องทำต่อเนี่ยก็คือทำเพื่อคนจังหวัดสุรินทร์ใช่ค่ะ
ตกใจไหมพอเรารู้ข่าวคือมันเหมือนแบบอ่ะเรื่องส่วนตัวฉันก็มีละหนึ่งอยากจะมามีเรื่องพีดีอีกเออ
โห <laughs> ใช่ค่ะ แล้วแบบมันต่อกันอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบ
เออใช่
จับมือกับทุกๆคนที่แบบคอย support หนูแล้วก็บอกว่า
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเหมือนเป็นบททดสอบใจหนูมากว่า
อืม
หนูเนี่ยยังจะเลือกที่จะอยู่กับแกรนด์ไหมหนูเลือกที่จะไปต่อไหมมันเหมือนสิ่งต่างๆมันมาทดสอบว่าเฮ้ยเกม
อ่า อืม
มึงไปได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้หนูอุทานนะคะหมายถึงว่าแบบเกมมึงแบบ
ค่ะ
มึงจะทำได้แค่ไหน
อืม
เอามาทดสอบใจแล้วเอามาพร้อมกันเลย
อืม
ซึ่งหนูก็แบบ ถามว่าเครียดไหมมันไม่ได้เครียดถึงขั้นแบบว่าโอ๊ยฉันไม่ประกวดแล้วฉันไม่เอาแล้วแต่มันแค่เนี้ยค่ะแต่สิ่งที่เราตั้งใจไว้อะมันยิ่งใหญ่มากคือ
เออเออ อืม
Miss Grand Thailand
อืม
ใช่ค่ะ
จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะในเรื่องของการทำศัลยกรรม
ค่ะ
เราได้อะไรจากบทเรียนในครั้งนี้บ้างคะ
เกมได้ความ สู้มากขึ้น
อืม อืม
ได้ความสู้มากขึ้นแล้วก็ได้เห็นถึงความสำคัญว่าเราเนี่ยควรเห็นอะไรสำคัญ ใช่ค่ะแล้วก็ คือเกมเนี่ยเป็นคนที่แบบบอกตรงๆเลยว่าเกมเป็นคนที่ชอบเก็บเก็บเก็บแล้วก็มาคิดแล้วก็
อืม
ชอบแบบเอาคนอื่นมาก่อนตัวเองเสมอหนูเป็นคนแบบนี้จริงๆค่ะเพราะว่าหนูมองว่าคนที่เขารักหนูเนี่ยเขาเอ็นดูหนูแล้วก็มองหนูอยู่แล้วถ้าหนูยิ่งไปเครียดโชว์ให้เขาเห็นแล้วก็บอกให้ทุกคนรู้ว่าแบบอุ๊ยหนูไม่ไหวแล้วหนูไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยหนูว่าคนที่รักหนูอะค่ะเขาก็จะแบบรู้สึกไม่ดีไปด้วย
อา อา อืม อืม
หนูก็เลยเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสขึ้นมา
อืม
หนูก็เลยแบบ อ่ะโอเคไม่เป็นไรฉันแบบสู้เต็มที่ดีกว่าค่ะ
อืมแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดเราหายเป็นปกติแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยังคิดที่จะกลับไปทำศัลยกรรมต่อไหม
คิดค่ะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนแบบรู้ว่าถ้าเกิดแบบ
อืม
เอาเกมเอาจมูกออกแล้วใช่ไหมคะก็อีก6เดือนถึง1ปีที่จะทำได้ใหม่
อืม อืม
ก็อาจจะเป็นโอกาสนะคะที่เกมแบบ
อืม
บอสจะทำให้โรงพยาบาลศัลยกรรมกมลอะไรอย่างงี้ใช่อาจจะเป็นดวงของหนู
อา อา อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือเราเองเราก็ไม่ได้ไปเขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราเราก็ไม่ใช่ว่ากลายเป็นว่าเรากลัวในเรื่องของการศัลยกรรมไป
ค่ะ ค่ะ ไม่กลัวค่ะใช่มันยังสามารถทำได้ใหม่อยู่เหมือนเดิมแต่ตอนนี้หมอบอกว่ายังไงหนูต้องเอาออกเพราะถ้าไม่เอาออกเนี่ยมีปัญหาแน่นอน
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
เกมแล้วถ้าณวันเนี้ย
ค่ะ
ผลมันออกมาแล้ว
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้
ค่ะ
บนเวที Miss Grand Thailand เรารู้สึกยังไงอยากจะบอกอะไรกับตัวเราเองหรืออยากจะบอกกับใครที่แบบคอยสนับสนุนเราบ้าง
ค่ะก็ถ้าหนูแบบ อะไรจบไปแล้วแล้วผลไม่ได้เป็นตาม
อืม
หวังที่ต้องการเนี่ยเกมก็คิดว่า อยากจะบอกกับตัวเองว่ามันหนูทำ ที่สุดแล้วของหนูเพราะหนูรู้ค่ะว่าการที่หนูมาสู้ในแต่ละวันเนี่ย
อืม
limit มันจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆไม่มีแผ่วลงแน่นอน
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะสุดท้ายค่ะเกมขาฝากขอกำลังใจแฟนๆนางงามหน่อยเร็วปีนี้ปีสุดท้ายของเราแล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะขอกำลังใจจากทุกๆคนเลยนะคะที่เชียร์แล้วก็รักและติดตามเกมก็อยากให้เอ็นดูแล้วก็ support เกมมิสแกรนด์สุรินทร์คนนี้ไปตลอดนะคะ
ค่ะขอบคุณน้องเกมมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เกม
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปางช้างสวนป่ารีสอร์ทวันนี้เราจะไปลุยกัน
ไปกันเลย
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ งั้นพี่เกมไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องเกดจะรอพี่เกมอยู่ตรงนี้
โอเคค่ะแล้วพบกันนะคะ
โอ้โห สวยมากเลยค่ะพี่เกม
ขอบคุณค่ะ
งั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เป็นไงคะพี่เกมสนุกไหมคะ
สนุกมากๆเลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเกมนะคะ ที่พาพี่เกมได้มาเที่ยวที่สวนป่ารีสอร์ทนะคะ มีทั้งกิจกรรมให้อาหารช้างและได้ขี่ช้างและอาบน้ำให้ช้างด้วยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากมาเที่ยวมาพักนะคะ ก็เชิญชวนได้เลยค่ะสวนป่ารีสอร์ทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ขอเป็นแบบแกงเขียวหวานกับไก่ทอด
ทานให้อร่อยนะคะ รับอะไรดีคะ
กินแบบเนี้ยดีกว่า อาหารแบบ2 1 1 ผัก 2 ข้าว 1 เนื้อ 1 ถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก ออกกำลังกายด้วย แค่เนี้ยก็ไม่มีพุง
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Lady Society แล้วค่ะคุณผู้ชมคะถึงเวลาที่เราจะต้องไปอัปเดตข่าวสารในรอบ1สัปดาห์ที่ผ่านมากันแล้วล่ะค่ะ ถือเป็นการสร้างปรากฏการณ์สุดเซอร์ไพรส์ให้กับวงการบันเทิงแล้วก็วงการธุรกิจเสริมอาหารในบ้านเราได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะจากแบรนด์ปนัญชิตา กับผลิตภัณฑ์ดีท็อกนะคะเพอร์พีทไฟเบอร์ที่การันตีคุณภาพแล้วก็ผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ว่าดีจริงไม่จกตาโดย2พรีเซนเตอร์สุดปังนะคะซุปตาตลอดกาลของคนไทย อย่างอั้มพัชราภานะคะแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวคนดังพี่เอศุภชัยที่ตบปากรับคำนะคะเป็นพรีเซนเตอร์คู่ครั้งแรกโดยได้จัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาณโรงแรม เอสปาร์คโฮเทลนะคะนำทัพความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะโดยบอสหน่อยปนัญชิตานั่นเองค่ะ
เราอยากได้เบอร์หนึ่งระดับประเทศก็ไม่รู้จะนึกถึงใครก็ต้องเป็นพี่เอกับพี่อ้ำเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่เอกขอบคุณค่ะพี่หน่อยขอบคุณพี่อ้น
พี่เอสิขอบคุณพี่เอสิ
คือพี่อ้ำบอกว่าให้เราอ่ะขอบคุณทุกคนนี่เดี๋ยวเวลาใครพูดอะไรให้เราขอบคุณพี่เอก็ทำตามพี่อ้ำ
พี่อ้ำกระซิบเราบนเวทีว่าพี่เอดีใจมากพี่เอดีใจมากๆบอกว่าดูสิเขาลงคลิปรัวๆเลยเขาดีใจ
ไม่ใช่ตาจะไหลแล้วนะคะพี่อ้น
ใช่พี่หน่อยให้ทำ5 บาทแต่พี่เอทำ5,000 50,000เดี๋ยว
บางทีไม่ได้ขอ
ไม่ได้ขอ
ไม่เคยขอเลย
อยากให้แม่ทีมทุกคนมี material ไปลงอย่างเนี้ยเพื่อจะเป็นตัวแทนขายเขาจะได้มีวัตถุดิบในการไป present product อย่างเนี้ยค่ะเราก็ต้องทำอย่างเนี้ยค่ะเพราะเวลาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเราอยากทำหน้าที่ให้ดีที่สุดมากกว่าที่น้องหน่อยจ้างอย่างเนี้ยเพราะเราสอนเด็กๆทุกคนว่าถ้าลูกค้าจ้างเรา5 บาทให้เราทำ500,000 5 ล้าน50 ล้านอย่างเนี้ยค่ะก็ยินดีทำอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็
กินจริงเลย
กินจริงเลยค่ะกินจริงค่ะ
วันเดียวค่ะถ่ายอยู่ไหม
มีอยู่วันนึงกินไป6 ซองเลยเนี่ยค่ะก็เล่ากันบนเวทีพี่อ้ำ
ตั้งแต่ทำมายังกินไม่เคยเกิน2 ซอง
กินไม่เกิน2 ซองเลย
6 ซองก็คือ
ถึงเช้าค่ะน้องอ้นค่ะแล้วก็ตามด้วยเกลือแร่1 ซองเลยเนี่ยค่ะ
คือสำหรับตัวหน่อยเองอ่ะหน่อยเคยอ้วนถึงเอว33 33 34เลยค่ะแล้วเป็นแม่ลูกสามอะค่ะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เราไม่สามารถที่จะ ผอมเองได้โดยการคุมน้ำหนักออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอเราก็เลยจะต้องมีตัวช่วยก็เลยเกิดเป็นเพอร์พีทขึ้นมาที่จะช่วยแบบว่าลดการดูดซึมแป้งน้ำตาลอะไรต่างๆแล้วก็ช่วยให้รีดหมูกระทะชาบูที่เราชอบกินในแต่ละวัน
ออกไปให้หมด
ออกไปให้หมดอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจผลิตภัณฑ์หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยค่ะหรือว่า LINE แอดบริษัท @p59th ค่ะ
ก็ขอฝากนะคะเราสองคนนะคะก็คือฝากตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะที่ เราได้รับพรีเซนเตอร์ตัวนี้เราทานเองด้วยลองทานก่อนที่เราจะ
ใช่ ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะก็ฝากแล้วนะคะเราเป็นครอบครัวปนัญชิตาแล้วนะคะ
ค่ะ พี่เอก็เหมือนกันค่ะขอฝากด้วยนะคะที่พี่เอทานเข้าไปมันช่วยให้เรา ในระบบขับถ่ายแล้วก็หลายๆอย่างนะคะผิวพรรณด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างในสำหรับพี่เอนะคะ
ว่าผิวพรรณสวยๆค่ะ
จริงเหรอคะน้องอ้ำขาอยากเปิดให้ดูมากเลย
ไม่ต้อง
โอเคโอเคโอเคนะคะพี่เอขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
และสำหรับใครที่สนใจนะคะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เพอร์พีทไฟเบอร์ตัวช่วยที่อ้ำแล้วก็เอแนะนำมั่นใจว่าปลอดภัยได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะหรือจะสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดนะคะ P59TH ได้เลยนะคะ ถือเป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่น่าสนใจแล้วก็ควรค่าแก่การจับจองเป็นเจ้าของอย่างมากเลยล่ะค่ะโดยเฉพาะสายสุขภาพนะคะที่ต้องการดูแลตนเองแล้วก็คนรอบข้างในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันซึ่งส่งผลให้พฤติกรรมและก็การใช้ชีวิตของคนในสังคมนะคะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมจนเกิดกลายเป็นผลกระทบต่อสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตและเป็นที่มาของการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCDs สำหรับหนังสือ Health Being Well นะคะที่เขียนจากประสบการณ์จริงจาก4แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหัวใจสมองการออกกำลังกายรวมทั้งด้านโภชนาการแล้วก็การชะลอวัยนะคะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านได้นำไปปฏิบัติได้จริง
หนังสือ Health Being Well นะครับหรือชื่อภาษาไทยเนี่ยหมอขอตั้งชื่อว่าสุขภาพดีคือสมบัติที่สำคัญที่สุดนะครับหมอขอฝากหนังสือเล่มนี้ไว้เป็นหนังสือที่เหมาะกับยุคสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในยุคโรคระบาดนะครับที่ทุกคนเนี่ยหันมาสนใจใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะครับหมอเองร่วมกับผู้เชี่ยวชาญอีก3ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเชี่ยวชาญทางด้านการดูแลสุขภาพหัวใจการดูแลสุขภาพสมองการออกกำลังกายนะแล้วหมอนะครับก็จะมาพูดเรื่องการนอนหลับการกินดีการดูแลสุขภาพนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับน่าจะสร้างประโยชน์นะครับให้ท่านผู้อ่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่านะครับสุขภาพดีเราเริ่มต้นทำได้ด้วยมือเราเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับเราจะได้มีสุขภาพที่ดีไปด้วยกัน
หนังสือ Health Being Well นะคะมีวางจำหน่ายแล้วนะคะที่ BDMS Well Clinic แล้วก็ที่ร้าน Asia Book รวมไปถึงนะคะสามารถสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Lazada แล้วก็ Shopee ในราคา 990 บาทนะคะหรือจะสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 028269999 ได้เลยนะคะ เมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ร่วมกับ U2T นะคะมหาวิทยาลัยสู่ตำบลวิทยาสถานสังคมศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทยหรือทัชชาและมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะจัดงานพิธีมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะในกิจกรรมการประกวดสุดยอดผลงานการสร้างมูลค่าเพิ่มทางมรดกวัฒนธรรมไทยด้วยแนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์จากคนรุ่นใหม่ในโครงการไทยทะยานภายใต้แนวคิดนะคะทะยานให้สร้างสรรค์ปั้นไทยด้วยมือเจนซีพร้อมด้วยการเปิดนิทรรศการไทยทะยานนะคะจะแสดงผลงานของนักศึกษาที่ได้เข้าร่วมในโครงการและผ่านการคัดเลือกโดยมีรองศาสตราจารย์พิเศษดร.ดวงฤทธิ์เบญจธิกุลชัยรุ่งเรืองนะคะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการและโฆษกกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้เกียรติเป็นประธานในพิธีนะคะรวมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ชุติการศรีวิบูลย์นะคะอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเข้าร่วมงานภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะคะณลานกิจกรรมช่างช่วยกรุงเทพ
ในภาพรวมเนี่ยนะครับผมรู้สึกดีใจนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แค่ มารับรางวัลแล้วเราจบนะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องเขาสร้างสรรค์ผลงานมาซึ่งหลายๆงานเนี่ยมันแสดงออกถึงเสน่ห์ของความเป็นไทยของพวกเรานะครับแล้วน้องเขาก็ทำให้เสน่ห์ของความเป็นไทยของพวกเราเนี่ยมันร่วมสมัยนะครับแบบคอนเซปต์ไทยทะยานเลยนะครับก็ต้องบอกว่า ทางกระทรวงอวเรานะครับก็พร้อมที่จะสนับสนุนงานดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนน้องที่เก่งๆทุกคนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นะครับหลังจากนี้เราจะไปต่อกับไทยทะยานด้วยกันนะครับว่า เราจะต่อยอดนะครับไปทำผลงานของน้องๆเขาเนี่ยให้มันเป็นเรื่องจริงนะครับที่สามารถสร้างงานสร้างรายได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยของเราครับแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ แม่งานหลักนะครับในการจัดในครั้งนี้ก็คือท่านอธิการครับ
ตัดสินยากมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าผลงานของนักศึกษาแต่ละคนเนี่ยก็คือจัดเต็มหมดนะคะด้วยความคิดสร้างสรรค์นะคะของแต่ละคนนะคะแล้วก็ มีทีมที่เข้มแข็งนะคะในการ ดีไซน์งานนะคะให้เข้ากับธีมของไทยทะยานเลยนะคะเราต้องบอกว่าเราภาคภูมิใจนะคะที่ทางอวเนี่ยเล็งเห็นนะคะในเรื่องของการสร้างผลงานของนักศึกษานะคะตรงนี้เนี่ยเราก็ได้มาพูดกันนะคะกับท่านดวงฤทธิ์นะคะท่านเลขาท่านก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องไทยทะยานต้องปั้นต่อนะคะเราจะทำยังไงนะคะที่เราจะต่อยอดไปอีกนะคะแล้วก็ให้สังคมโลกนะคะได้รับรู้ว่าเด็กของเราเนี่ยสามารถที่จะคิดและพัฒนานะคะศาสตร์และศิลป์นะคะมาสานต่อกันนะคะคือจากอดีตนะคะจนมาสู่ปัจจุบันนะคะสู่สากลต่อไปนะตรงนี้เนี่ยเราก็คาดหวังว่าจากผลงานที่เราเห็นนะคะของนักศึกษาเนี่ยเรารู้สึกว่า เด็กเราทำได้ นะคะแล้วไม่ใช่มีแบบมหาลัย1หรือ2มหาวิทยาลัยอันนี้เป็นนักศึกษามาจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะคะเราจะเห็นว่าจุฬาก็มาธรรมศาสตร์ก็มานะคะแล้วก็ราชภัฏก็มาราชมงคลก็มานะคะเรามองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจุดประกายของเด็กนะคะให้เห็นว่าสิ่งที่เพื่อนๆทำได้วันข้างหน้าเขาต้องทำได้มันจะต้องมีสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะอันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าไม่ใช่แต่เพียงสวนสุนันทาที่เป็นแม่งานภูมิใจนะเราคิดว่าทางรัฐมนตรีนะคะของเราเนี่ยก็ภูมิใจแม้แต่ท่านเลขาท่านโฆษกมาเองท่านยังภูมิใจแทนเลยนะคะค่ะ ค่ะก็ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะฝากนะคะทางสื่อมวลชนนะคะแล้วก็ผู้ชมทางบ้านนะคะอยากจะให้ได้เข้ามาร่วมชมงานนะคะซึ่งเป็นความคิดของนักศึกษานะคะในการ ทำงานทำชิ้นงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับนะคะแล้วก็ สื่อโฆษณานะคะแล้วก็ ในเรื่องของการตัดแต่งนะคะเสื้อผ้านะคะให้เข้ากับยุคสมัยใหม่นะคะจากชิ้นงานที่เป็นเสื้อผ้า อดีตเมื่อสมัย เขาเรียกอะไรอดีตนะคะจากอดีตนะคะมาสู่ปัจจุบันยังไงนะคะเราจะเห็นว่า จากที่เราได้เห็น จากการเดินแบบนะคะสิ่งเหล่านี้ไม่คาดคิดว่านักศึกษาของเราเนี่ยทำได้ก็อยากจะเชิญชวนนะคะลองมาดูนะคะว่าผลงานของนักศึกษาของเราเนี่ยน่าภาคภูมิใจมากถ้าเป็นลูกหลานของท่านมีความคิดแบบนี้นะคะหรือว่าอยากจะปั้นลูกหลานของท่านนะคะก็เชิญได้นะคะที่ช่างชุ่ยค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถเข้าร่วมชมนิทรรศการไทยทะยานได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 6 เมษายน ณ อาคารอเนกประสงค์ช่างชุ่ยนะคะ Creative Park กรุงเทพหรือสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของไทยทะยานได้เลยนะคะ ถือเป็นการสร้างมิติใหม่ให้กับการแข่งขันฟุตบอลแบบ 7 คนในบ้านเราได้ไม่น้อยเลยละค่ะสำหรับโครงการเตะสถานฟ้านะคะที่เป็นการร่วมมือกันของเครื่องดื่มอินเตอร์ดีพาร์ทที่นำโดยคุณธนสรนะคะกับเครื่องดื่มคอมมานโดนำโดยคุณสินธนศักดิ์จัดขึ้นนะคะเพื่อชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 4 ล้านบาท และยังเป็นการเปิดรับสมัครผู้เข้าแข่งขันนะคะแบบไม่จำกัดเพศแล้วก็วัยในทุกชนชาติ รวมไปทั้งกลุ่ม LGBT ที่สนใจนะคะโดยได้จัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาณบริษัท Endu Entertainment นะคะพร้อมด้วยทัพศิลปินดาราคนดังนำทัพโดยแม่อ้วนรีเทิร์นแล้วก็รัศมีแขนะคะเข้าร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับวันนี้นะครับก็จะเป็น วันแรกครับของการเปิดรับสมัคร โครงการฟุตบอลเตะสถานฟ้าระหว่างเครื่องดื่มอินเตอร์ดีพลัสกับเครื่องดื่มคอมมานโดนะครับวันนี้จะเป็นวันแรกโดยที่จะมีดาราศิลปินมาร่วมงานกันเยอะแล้วก็จะมีนักเตะมาสมัครกันวันนี้ครับผม โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นได้โดยที่ ผมเครื่องดื่มในนามของเครื่องดื่มอินเตอร์ดีนะครับแล้วก็ คุณเก่งในนามของเครื่องดื่มคอมมานโดได้มีการคุยกันว่าเราจะจัดตั้งเขาเรียกเงินขึ้นมาส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือกับทีมนักกีฬาแล้วก็ประชาชนทั่วไปให้รู้สึกว่ามาเตะบอลครั้งนี้แล้วก็กระชับมิตรครั้งนี้แล้วก็ให้ได้เงินกลับไปเพื่อเป็นแรงจูงใจให้เขามีส่วนในการเขาเรียกอะไรพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นคุณเก่งว่าไงบ้างครับ
ครับก็
คือจริงๆก็อยากจะเตะด้วยนะคะแต่ด้วยอายุ 60 กว่าแล้วมันเกิน <laughs> ก็เลยไม่ได้เตะนะคะแต่ว่าก็มาให้กำลังใจแล้วก็ชวนเชิญด้วยนะคะเพราะว่าการจัดกิจกรรมดีๆและเป็นการรวมตัวกันระหว่างอินเตอร์ดีแล้วก็คอมมานโดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะว่าทั้งสองบริษัทนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะคะเป็นบริษัทที่ ค่อนข้างมาตรฐานเลยแล้วก็การมารวมตัวกันเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้คนรักการออกกำลังกายแล้วก็สุขภาพที่ดีตามคอนเซปต์ของบริษัทเขาเลยเพราะฉะนั้นนี่เห็นด้วยเลยก็ต้องรีบมาร่วมงานเลยนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดเราเป็นเสียงเสียงหนึ่งในการชวนเชิญให้คนมาเตะบอลแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็มีเงินรางวัลสูงมากๆนะคะ3 ล้านเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็เลยต้องรีบออกมาชวนเชิญกันนะคะเพราะว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์ที่แปลกด้วยนะ คือไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่วัยไหนก็แล้วแต่สามารถออกมาร่วมเตะได้แล้วเราลองมาดูกันนะว่าเพศไหนนะคะจะชนะทีมชาติก็อาจจะแพ้กระเทยหรืออาจแพ้นางงามก็ได้นะคะ
โอ้จริงๆถ้าแขมาก็ซีเรียสเนาะเพราะคนเล่นกีฬาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่แข รู้สึกได้แล้วก็รู้สึกดีด้วยนั่นก็คือโอกาสนะโอกาสที่ทางคอมมานโดแล้วก็อินเตอร์ดีได้มอบให้นะครับเพราะว่า น้อยคนนะฮะที่บางทีเราก็อาจจะเห็นว่าคนเนี่ยเตะบอลตามสนามต่างๆสนามนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วโอกาสที่จะได้มาอยู่ในการแข่งขันที่ แบบว่าเขาเรียกว่า มีเงินรางวัล เยอะขนาดนี้แล้วข้อกำหนดเนี่ยก็คือแทบไม่มีอะไรเลยจะเป็นเพศไหนก็ได้ ในอายุที่เรากำหนดไว้จะผสมทีมจะอะไรก็แล้วแต่ นะฮะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่านี่คือโอกาสของทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่สนใจแล้วก็รักในกีฬาฟุตบอลนะฮะอย่าพลาดตรงนี้เลยครับ
ก็ผมนะฮะก็คือขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับเครื่องดื่มอินเตอร์ดีแล้วก็เครื่องดื่มคอมมานโดนะครับใครที่สนใจโครงการเตะสถานฟ้าในครั้งนี้นะครับแจกเงินรางวัล3 ล้านเข้ามานะครับในเพจคอมมานโดก็ได้นะครับคอมมานโดไทยแลนด์แล้วก็ในเพจ Facebook อินเตอร์ดีพลัสนะครับ2อันหรือว่าตามในโลกโซเชียลได้เราจะเห็นแน่นอนนะครับเข้ามากดสมัครกันได้เลยเรายินดีต้อนรับนะครับทุกเพศทุกวัยแล้วก็อายุเท่าไหร่ก็ได้ขอให้คุณมีใจรักในเรื่องกีฬาคุณมาเลย ปีนี้ผมบอกก่อนว่าที่เราคุยกันแล้ว3 ล้านปีหน้านะครับมากกว่านี้ครับมากกว่านี้เยอะเลยนะครับขอบคุณครับผม
โดยผู้ที่สนใจเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลแบบ 7 คนนะคะในโครงการเตะสถานฟ้าสามารถสมัครได้แล้ววันนี้นะคะที่ LINE แอดฟุตบอลอินเตอร์นะคะแล้วก็ผู้สมัครทุกท่านนะคะจะได้รับเสื้อลายการแข่งขันจากบริษัทโอกาเนสปอร์ตจำกัดที่ร่วมสนับสนุนโครงการนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับข่าวสารที่เกมได้นำมาอัปเดตคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ส่วนสัปดาห์หน้านะคะจะมีข่าวสารและก็แขกรับเชิญคนไหนมาร่วมพูดคุยในรายการคุณผู้ชมต้องคอยติดตามชมให้ดีค่ะส่วนสัปดาห์นี้นะคะเกมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ